นใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง บางแห่งฝนตกหนัก ก็ขอเตือนให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำด้วยนะคะ
ครับ คือตอนนี้เราเจอร่องมรสุม หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจากโกนเซินเรียกว่ายังไม่ได้เจอเต็มๆนะครับแต่ตั้งแต่วันจันทร์เขาจะมาถึงที่เวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยแหละฮะโกนเซินอาจจะมีผลกระทบเต็มๆกับประเทศไทยถ้าเกิดเขาไม่ลดกำลังลง
โดยเฉพาะที่จังหวัดน่าน ตอนนี้เตรียมรับมือล่วงหน้าแล้วนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม เพราะว่าสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ของที่จังหวัดน่าน ภูมิประเทศเนี่ยเป็นภูเขาสูง ประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบเชิงเขา ถ้าฝนตกหนักติดต่อกันหลายๆวันมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือดินโคลนถล่มลงมาได้ค่ะ ทางจังหวัดเนี่ยประกาศเตือนให้ชาวบ้านต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะท่านผู้ชมที่อยู่จังหวัดน่านเนี่ยฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมีสัญญาณเตือนภัย ถ้าเกิดฝนตกหนักลงมา ถ้าท่านได้ยินปุ๊บเนี่ยให้รีบอพยพออกจากพื้นที่โดย ด่วนทันที
ใช่ครับ เตรียมตัวให้ดีๆนะครับ ข้าวของเครื่องใช้เสียหายไปนี่ไม่คุ้มนะครับ
คือเวลาน้ำป่ามาเนี่ยคือมันมาเร็วมาก